สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้ตัว ViewSonic Share นะครับ ตัวรุ่น PWD-900 นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ทั้ง iOS Mac Android แล้วก็ Windows นะครับ วิธีการใช้งานไม่ยากครับ เสียบ dongle ตัวนี้นะครับ ไปที่จอหรือโปรเจคเตอร์นะครับ ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับผม แล้วก็เสียบ dongle Type C นะครับ มันจะมี Type C ให้ได้คอมพิวเตอร์ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งภาพขึ้นเลยครับ หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน Windows นะครับ กด Windows บวก K ได้เลยครับ แค่นี้ภาพก็ไปออกหน้าจอแล้วครับ สามารถเลือกเป็น Duplicate Extend Screen Only ได้หมดเลยนะครับ ลองปรับดูแล้ว ถ้ายกเลิกการเชื่อมต่อก็แค่กด Disconnect ก็จบแล้วครับ ใช้งานง่ายมากครับ